เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2564 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยที่ผมในช่วงเช้าของวันนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ โมริยาสึทำให้ชื่อปาร์คฮังซอดังกระหึ่มถึงเกาหลีใต้ โดยหลังจากที่ทางทีมชาติญี่ปุ่นภายใต้การนำทัพของฮาจิเมะโมริยาสึเปิดรังมารินอสถล่มเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ ในถิ่นของตนเองไป 3-0 ในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งจากชัยชนะดังกล่าวนั้นเพียงแค่ข้ามคืนเดียวของทางฮาจิเมะโมริยาสึทำเอาชื่อของปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามดังกระหึ่มวงการฟุตบอลเกาหลีใต้กันเลยทีเดียวเมื่อแฟนบอลต่างต้องการให้โค้ชปาร์คเข้ามารับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้แทนที่เปาโลเบนโตกุนซือชาวโปรตุเกสที่พาทีมพ่ายญี่ปุ่นอย่างยับเยินถึงแม้จะไม่ใช่ชุดเต็มรูปแบบก็ตามที ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวลือหนาหูอยู่แล้วมาว่าทางสมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้เล็งที่จะแต่งตั้งปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติเวียดนามเป็นเฮดโค้ชทีมชาติเกาหลีใต้คนใหม่เพื่อจะเตรียมแผนพัฒนาทีมในระยะยาวจากผลการแข่งขันดังกล่าวเกาหลีใต้ต้องพ่ายแพ้ต่อทางญี่ปุ่นถึง 0-3 ยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ที่ทางปาร์คฮังซออาจจะเป็นกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้คนต่อไปในเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะ สำหรับปาร์คฮังซอกุนซือที่พาทีมชาติเวียดนามประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยการพาทีมชาติเวียดนามนั้นคว้ารองแชมป์ชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2018 พาทีมชาติเวียดนามทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกเอเชียนคัพ 2019 คว้าเหรียญทองซีเกม 2019 ซึ่งปัจจุบันพาทีมชาติรั้งจ่าฝูงกลุ่ม G ฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะครับผมต้องรอดูกันต่อไปว่าปาร์คฮังซอนั้นจะมีสิทธิ์กลับไปสร้างชื่อที่ทางเกาหลีใต้ได้ไหมเมื่อโดนทางโมริยาสึนะฮะซัดเละขี้แตกไป 3-0 ของทีมชาติเกาหลีใต้นั่นเอง งั้นก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกนะครับเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คอนเฟิร์มแล้วเจ้าย้าสิทธิโชคบินร่วมทัพริวกิววันที่ 2 เมษายนนี้ โดยงานนี้ทางไฟบินพร้อมแล้วนะครับผมสำหรับทางสิทธิโชคภาโสหัวหอกดาวรุ่งฉลามชลเตรียมลัดฟ้าสู่แดนประดิบ โดยศศิสิงโตทองผู้จัดการทีมสโมสรชลบุรี FC เปิดเผยกับทีมงานมาว่าเกมบุกไปเยือนระยอง FC นัดเมื่อวานนี้คือนัดสุดท้ายของเขานั่นเอง โดยหัวหอกดาวรุ่งของทีมจะเดินทางไปค้าแข่งกับทาง FC บริกิวรองจ่าฝูงของศึกเจลีก 2 ของประเทศญี่ปุ่นด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลในวันศุกร์ที่ 2 เมษายนที่กำลังจะมาถึงนี้ ส่วนด้านบอสบอลได้ให้กำลังใจกับเท่าย้าคนนี้บอกเลยว่าให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการผจญภัยในลีกแดนซามูไรในรอบนี้ โดยถือเป็นความท้าทายครั้งสำคัญเพราะ SC ริวกิวกระทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแข่งผ่านไปทั้งหมด 4 นัดชนะรวดมีโอกาสยาวสลับลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่เจลีกซึ่งเจ้าย้าคนนี้จะต้องพิสูจน์ตนเองอย่างมากมายเพื่อขึ้นมาสอดแทรกลุ้นตำแหน่งตัวจริงภายในทีมนั่นเอง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าการคอนเฟิร์มว่าเจ้าย้าเนี่ยจะบินวันที่ 2 เมษายนนี้จะเป็นกักตัวกี่วันและจะอะไรไงต่อไปต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บอลไทยยูลีกอย่างโหดยิงกันขี้แตกเลยทีเดียว 32 ประตูต่อ 0 เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โดยงานนี้ในวันก่อนที่ผ่านมานะผมในศึกฟุตบอล Thailand Football University League รอบแบ่งกลุ่มโซนกรุงเทพมหาวิทยาลัยเป็นการพบกันระหว่างนอร์ทกรุงเทพกับทางสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา โดยงานนี้นอร์ทกรุงเทพเปิดฉากขึ้นนำสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาตั้งแต่นาทีที่ 4 ก่อนจบครึ่งแรกสกอร์นำไปอยู่ 10-0 เข้าสู่ครึ่งหลังนอร์ทกรุงเทพยังคงเดินหน้ากระหน่ำประตูอย่างต่อเนื่องและมาบวกเพิ่มอีกประมาณ 22 ประตูในครึ่งหลังและก็จบเกมนอร์ทกรุงเทพไล่ถล่มเอาชนะสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาไป 32-0 ที่สนามมินิสเตเดียมณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปกลุ่ม E ม.นอร์ทกรุงเทพจะพบกับทางม.กรุงเทพธนบุรีในวันจันทร์ที่ 29 มีนาคมนี้ในขณะที่สถาบันจิตรลดาจะพบกับทางม.ราชภัฏพระนครนั่นเอง โอ้โหยิงกันได้ยังไงนะฮะผม 32-0 มันเป็นไปได้ด้วยเหรอเนี่ยแค่ครึ่งแรกก็ฟาดไปแล้วถึง 10 ประตูมาต่อกันที่ครึ่งหลังฟาดไปอีก 22 ประตูโอ้โหอะไรที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้ ก็ถือว่างานนี้นะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แข้งใจบุญแบรนดอนช่วยเหลือสุนัขจรจัดพร้อมจ่ายค่ารักษา โดยกองกลางทีมชาติออสเตรเลียนะฮะของทางบุรีรัมย์ช่วยเหลือลูกสุนัขจรจัดหลังโดนรถชนโดยงานนี้ทางแบรนดอนโอนิลกองกลางของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมกับแฟนสาวของเขาเผยเรื่องราวน่าประทับใจผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้ช่วยเหลือลูกสุนัขจรจัดที่โดนรถชนได้รับอาการบาดเจ็บ โดยทางแบรนดอนโอนิลเนี่ยพร้อมด้วยแฟนสาวได้นำลูกสุนัขตัวดังกล่าวนั้นไปเข้ารับการรักษาซึ่งผลการตรวจปรากฏว่าได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณช่องท้องซึ่งถือว่าเป็นอันตรายเป็นอย่างมากมายจึงต้องได้รับการผ่าตัดด่วน ทำให้ทั้งคู่นั้นรับรักษาสุนัขตัวนี้พร้อมกระจายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดกันเลยทีเดียวโอ้โหแต่ผมถือว่างานนี้น้ำใจงามจริงนะฮะแบรนดอนโอนิลคนนี้สุดยอดจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครกันนะวงในเผยอดีตแข้งกิเลนชุดแชมป์ไทยลีกเตรียม retire หลังจบฤดูกาลนี้ โดยอดีตนักเตะชุดแชมป์ไทยลีกกับทางเมืองทองเตรียมแขวนสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้ซึ่งทีมงานข่าวได้รับการรายงานจากทางฟุตบอลดีกรีอดีตนักเตะในชุดแชมป์ไทยลีกกับทางทีม SCG เมืองทองรายหนึ่งมาว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมประกาศแขวนสตั๊ดเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วหลังจบภารกิจในซีซั่นนี้ โดยปัจจุบันผู้เล่นแนวรุกคนดังกล่าวนั้นยังค้าแข้งกับทีมดังในระดับที1นะฮะซึ่งได้เตรียมบอกลาเพื่อนร่วมทีมแฟนบอลและก็อาชีพการค้าแข้งที่เจ้าตัวนั้นเล่นฟุตบอลมายาวนานกว่า 20 ปีเต็มหลังจบเกมการแข่งขันศึกโตโยต้าไทยลีกนัดที่ 30 ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ โดยเจ้าตัวนั้นย้ำว่าคิดมาหลายสัปดาห์อย่างถี่ถ้วนแล้วและจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อจบเกมสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอน เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าใครนะฮะแข้งกิเลนที่ว่านั้นจะแขวนซัดในฤดูกาลนี้ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โชว์เหรียญ4แข้งต่างสโมสรรับเหรียญแชมป์ร่วมกับทาง BG ปทุม โดยงานที่ผมทาง BG ปทุมคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์พร้อมกับกำลังลุ้นเป็นทีมแชมป์ไร้พ่ายในนัดสุดท้ายที่ต้องบุกไปเยือนถิ่นเมืองทองโดยล่าสุดทางจักริดลาภตระกูลนะครับแนวรุกของทางปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโชว์เหรียญแชมป์ไทยลีกในฤดูกาล 2020 ที่ BG ปทุมส่งมอบให้กับถึงมือถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อยู่ในทีมแล้วก็ตามทีซึ่งทาง BG ปทุมเล็งเห็นความสำคัญของผู้เล่นเก่าถึงแม้จะย้ายทีมแล้วแต่พวกเขาก็มีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ จึงต้องได้รับเหรียญแชมป์ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนักเตะ4คนที่ได้รับมอบหมายเหรียญแชมป์จากทาง BG ปทุมประกอบไปด้วย 1 นะฮะจักริดลาภตระกูลที่ย้ายจากทางสมุทรปราการซิตี้ ต่อจากนั้นก็ย้ายไปร่วมทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คนที่ 2 ก็จะเป็นดานิเอลกราเซียโตติย้ายไปร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้ คนที่ 3 บารอสทาเดลี่ย้ายไปร่วมทีมสมุทรปราการซิตี้ และคนที่ 4 ก็จะเป็นน็อตชารู อิตลันย้ายกลับมาลีกมาเลเซียในช่วงเลกที่ 2 นี้ เป็นว่างานนี้ทาง BG ก็เห็นถึงคุณค่าของพวกเขานะฮะแม้ว่าจะย้ายทีมแล้วก็ตามทีแต่จะให้พวกเขาได้รับเหรียญศึกไทยลีกที่คว้ามาในครั้งนี้กันด้วยเดียวก็ถือว่างานนี้เป็นอะไรที่ รักกันแบบพี่น้องนะฮะมากกว่าเป็นโค้ชแล้วก็นักเตะนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ส่องเงินรางวัล3ลีกไทยควรจะเพิ่มให้เท่าไหร่กันดี โดยเงินนี้ที่ก่อนหน้านี้ได้ผมมีข่าวบอกว่าจะมีการเพิ่มเงินรางวัลของฟุตบอลลีกลูกหนังเมืองไทยโดยต้องรอความแน่นอนกันอีกครั้งว่าจะมีความชัดเจนอย่างไรกันบ้างซึ่งปัจจุบันเงินรางวัลของฟุตบอลลีกไทยแต่ละลีกนั้นก็มีดังต่อไปนี้ ไทยลีก1มีให้ทั้งหมด8อันดับนะฮะ ก็คืออันดับ1ก็เป็น BG ปทุม10ล้านบาทอันดับ2เป็นบุรีรัมย์3ล้านบาทอันดับ3การท่าเรือ 1.5 ล้านบาท ส่วนอันดับ4 5 6 7นะครับผมก็ลดหลั่นกันไปก็มี 800,000 700,000 600,000 500,000 และก็อันดับสุดท้ายก็จะเป็น 400,000 นั่นเองรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยไทยลีก1นั้นให้เงินรางวัลทั้งหมด 17.5 ล้านบาท ส่วนไทยลีก2ก็มีให้ทั้งหมด7อันดับนะฮะก็จะมีอันดับที่1ได้5ล้านบาทอันดับที่2ได้3ล้านบาทอันดับ3ได้1ล้านบาทอันดับ4 500,000 บาทอันดับ5 300,000 บาทอันดับ6 100,000 บาทและอันดับ7 50,000 บาทรวมแล้วก็ประมาณ 9.95 ล้านบาทนะครับ ส่วนไทยลีก3นั้นก็มีให้แค่3อันดับนะฮะก็คืออันดับที่1ลำพูนวอริเออร์1ล้านบาทอันดับ2เมืองกาญ 750,000 บาทอันดับ3ราชประชา 500,000 บาท ส่วนแชมป์ฟุตบอลถ้วยช้าง FA คัพนั้นก็จะเป็นชนะเลิศนะฮะได้อีก 5 ล้านบาท และก็รองชนะเลิศจะได้ทั้งหมด 1 ล้านบาทนั่นเอง นี่ก็เป็นการพูดถึงรางวัลนะครับว่าควรจะเพิ่มอีกไหมไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และก็ไทยลีก 3 ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 29 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ